และต่อมาก็มีการตั้งคณะกรรมการกลางสอบแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่นหรือกสธ.ขึ้นนะครับอ้างคำใหญ่คำโตอีกเช่นกันครับว่าเพื่อให้การสอบแข่งขันเป็นไปตามระบบคุณธรรม คุณธรรมในความหมายนี้แท้จริงแล้วคือเขาไม่ไว้ใจท้องถิ่นครับ คือท้องถิ่นพวกคุณไม่ต้องทำแล้วพวกคุณนักการเมืองท้องถิ่นนักเลือกตั้งเป็นคนที่ไม่มีคุณธรรมต้องเอามาไว้ที่ คนดีเป็นคนดำเนินการนี่ก็เป็นอีกสิ่งที่ระบอบคสช.ตีตราท้องถิ่นให้ภาพท้องถิ่นอย่างเลวร้ายมากๆคำว่าขอความร่วมมือนี้ต้องยกเลิกได้แล้วครับเพราะนั่นมันเป็นแค่ข้ออ้างสุดท้ายจริงๆแล้วมันคือการสั่งการไม่ว่าจะเรียกยังไงก็ตามแต่ตราบใดที่ผู้ว่านายอำเภอยังมีอำนาจในการให้คุณให้โทษกับผู้บริหารท้องถิ่นได้ครับ เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมเชตวันเตือประโคนครับสสพรรคก้าวไกลจังหวัดปทุมธานีพื้นที่เทศบาลเมืองคูคตเทศบาลเมืองลำสามแก้วและเทศบาลเมืองลาดสวายครับ ผมขอร่วมอภิปรายร่างพระราชบัญญัตินะครับแก้ไขคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 8/2560 เรื่องการปฏิรูปการบริหารส่วนบุคคลท้องถิ่นนะครับ ลงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2560 ครับขอเป็นปากเสียงให้กับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดปทุมธานีทั้ง 65 แห่งและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศทั้งเกือบ 8,000 แห่ง ท่านประธานครับคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 8/2560 นะครับ เรื่องการปฏิรูปการบริหารส่วนบุคคลส่วนท้องถิ่นเป็นหนึ่งในสิ่งที่ยืนยันกับเราครับว่าการรัฐประหารไม่ใช่ทางออกในการแก้ปัญหา ตรงกันข้ามครับกลับเป็นสิ่งที่ยิ่งสร้างทำลายหลักการกระจายอำนาจที่พวกเราอยากเห็นที่พวกเราอยากให้เกิดขึ้นในแบบที่ประเทศที่เจริญแล้วเขาเป็นอยู่ การกระจายอำนาจคือรากฐานประชาธิปไตยท้องถิ่นครับ ประชาชนสามารถเลือกผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของตัวเองได้สามารถเลือกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของตัวเองได้มีการถ่ายโอนการบริหารงบประมาณจากรัฐบาลกลางมาสู่ท้องถิ่นเป็น local government หรือรัฐบาลท้องถิ่นซึ่งทำให้ประชาธิปไตยในท้องถิ่นเข้มแข็งขึ้นครับนี่คือประเด็นสำคัญ โครงสร้างรัฐไทยครับท่านประธานแต่ไหนแต่ไรมานะครับรวมศูนย์แบบ แนวดิ่งจากบนลงล่างบริหารกันแบบนี้นะครับจากบนลงล่าง ก็ได้ค่อยๆเปลี่ยนไปและกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีครับถ้าไม่มีการรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 49 และ 22 พฤษภาคม 2557 รัฐประหาร 19 กันยายน 49 ครับมีคนบอกว่า มีคนตั้งข้อสังเกตไว้ว่าเป็นแค่การระงับพัฒนาการการกระจายอำนาจนะครับแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจแค่ชะงักเท่านั้น แต่รัฐประหาร 22 พฤษภาคม 57 ครับ โดยคสช.นะครับไม่ใช่แค่ระงับยับยั้งหากแต่เป็นการทำลายประชาธิปไตยท้องถิ่นทุกระดับ เพราะมีการรวบอำนาจทางการเมืองกลับไปสู่ส่วนกลางครับคือรัฐราชการรวมศูนย์แบบในยุคสมบูรณาญาสิทธิราช หรืออย่างในงานศึกษาพลวัตการกระจายอำนาจในประเทศไทยเล่มนี้นะครับใช้คำว่าอำมาตยาธิปไตยรอบใหม่ ระบอบคสช.หรือระบอบประยุทธ์หรือจะเรียกระบอบอะไรก็ตามแต่ครับมีหัวใจสำคัญเรื่องหนึ่งคือ การรวบอำนาจ เป็นระบอบรวบอำนาจครับท่านประธานชัดเจนในคำแล้วนะครับว่ารวบอำนาจตรงกันข้ามกับกระจายอำนาจและก็เป็นสิ่งที่ขัดกับหลักความเป็นอิสระขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านประธานครับความเป็นอิสระขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหมายถึงอะไรผมมาพลิกดูในเล่มนี้นะครับของอาจารย์วีรศักดิ์เครือเทพเรื่องท้องถิ่นอิสระนะครับ ก็บอกว่า ความเป็นอิสระขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหมายถึงการให้ความสำคัญและการรับรองอำนาจตัดสินใจของประชาชนผ่านกลไกการเมืองการปกครองท้องถิ่นมาตรการทางกฎหมายและกลไกเชิงสถาบันที่จะสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปฏิบัติภารกิจและหน้าที่รับผิดชอบในการจัดบริการสาธารณะได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลและตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน ไฮไลท์ตรงนี้ครับท่านประธาน โดยที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถกำหนดวิธีการบริหารจัดการการจัดโครงสร้างองค์กรวิธีการได้มาซึ่งทรัพยากรบุคคลและทรัพยากรการเงินการคลังวิธีนำมาใช้และสามารถควบคุมผลสำเร็จจากการปฏิบัติงานได้ด้วยตนเองโดยที่รัฐให้การสนับสนุนและกำกับดูแลท้องถิ่นเท่าที่จำเป็นครับย้ำนะครับเท่าที่จำเป็นและเป็นการกำกับดูแลนะครับไม่ใช่สั่งการอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ไอ้ประเภทหนังสือขอความร่วมมือนะครับจากผู้ว่าจากนายอำเภอถึงผู้บริหารท้องถิ่นนั้นนะครับ คำว่าขอความร่วมมือนี้ต้องยกเลิกได้แล้วครับเพราะนั่นมันเป็นแค่ข้ออ้างสุดท้ายจริงๆแล้วมันคือการสั่งการไม่ว่าจะเรียกยังไงก็ตามแต่ตราบใดที่ผู้ว่านายอำเภอยังมีอำนาจในการให้คุณให้โทษกับผู้บริหารท้องถิ่นได้ครับท่านประธานครับพอเรามาดูคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 8/2560 นะครับเราก็จะพบว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ได้มีอำนาจในการจัดสอบแข่งขันข้าราชการท้องถิ่นหรือบุคลากรท้องถิ่นได้ด้วยตนเองนะครับอำนาจที่เคยมีตามพรบริหารงานบุคคลท้องถิ่นปี 42 ครับคือแม้จะเป็นในระดับจังหวัดนะครับ แต่ก็ยังดีกว่าที่เป็นอยู่กลับถูกรวบเอาไปไว้ส่วนกลางโดยอ้างตามคำปรารภอย่างสวยหรูในคำสั่งนี้ว่าเนื่องจากการสอบแข่งขันเลื่อนโอนย้ายข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นมีการใช้ระบบอุปถัมภ์มีการเรียกรับผลประโยชน์ และต่อมาก็มีการตั้งคณะกรรมการกลางสอบแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่นหรือกสธ.ขึ้นนะครับอ้างคำใหญ่คำโตอีกเช่นกันครับว่าเพื่อให้การสอบแข่งขันเป็นไปตามระบบคุณธรรม คุณธรรมในความหมายนี้แท้จริงแล้วคือเขาไม่ไว้ใจท้องถิ่นครับ คือท้องถิ่นพวกคุณไม่ต้องทำแล้วพวกคุณนักการเมืองท้องถิ่นนักเลือกตั้งเป็นคนที่ไม่มีคุณธรรมต้องเอามาไว้ที่ คนดีเป็นคนดำเนินการนี่ก็เป็นอีกสิ่งที่ระบอบคสช.ตีตราท้องถิ่นให้ภาพท้องถิ่นอย่างเลวร้ายมากๆท่านประธานครับ ทีนี้ตามคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 8/2560 นี้นะครับสุดท้ายเมื่อให้ส่วนกลางจัดสอบผลเป็นยังไงครับหลายๆท่านได้อภิปรายไปแล้วการเอามากองรวมสอบที่เดียวทั้งประเทศสิ่งที่เกิดขึ้นและมีคดีความเยอะแยะวุ่นวายนั้นนะครับ ก็ปรากฏว่า 1. การตรวจข้อสอบที่ไม่เป็นมาตรฐาน 2 ครับข้อกล่าวหาที่บอกว่าจะมีการใช้เงินเพื่อการทุจริต ในการจัดสอบแข่งขันก็ยังคงดำรงอยู่ และ 3 ครับสถาบันที่จัดสอบก็ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของระเบียบบริหารท้องถิ่นเรื่องการบริหารงานบุคคลท้องถิ่นอะไรเลยครับการออกข้อสอบมาก็จึงเป็นหลักการที่กว้างมากๆท่านประธานครับผมเห็นว่าข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นต้องมีความผูกพันกับท้องถิ่นที่ตัวเองทำงานอยู่ไม่ใช่ว่าให้ส่วนกลางมาจัดสอบแล้วได้ไปบรรจุยังที่อื่นไกลบ้านไปอยู่ในที่ ในพื้นที่ในประเพณีวัฒนธรรมที่พวกเขาไม่รู้จักไม่คุ้นเคยทำงานไปก็หาแต่โอกาสโอนกลับไปองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในบ้านของตัวเองไป อย่างนี้ไม่เป็นประโยชน์เลยครับเสียหายกันทุกฝ่ายประเทศชาติเสียหายครับประชาธิปไตยท้องถิ่นถูกทำลายปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ ท่านประธานครับประเทศไทยต้องได้รับการกระจายอำนาจอย่างเต็มสูบซึ่งถ้าเกิดขึ้นแล้วนะครับไอสนามกอล์ฟทูปะเตมีที่ผมอยากให้เปลี่ยนเป็นสวนสาธารณะนั้นไม่ต้องระดับอบจ.หรอกครับระดับเทศบาลบางทีก็จะสามารถบริหารพื้นที่625ไร่ตรงนี้ได้ ดังนั้นครับผมจึงเห็นด้วย จะให้มีการยกเลิกประกาศคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 8/2560 นี้ครับขอบคุณครับ
เรียนประธานที่เคารพผมวีรนันท์ ฮวดศรีผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นเขต1พรรคก้าวไกล ตัวแทนพี่น้องตำบลในเมืองตำบลเมืองเก่าตำบลพระรับวันนี้ขออภิปรายสนับสนุนให้สภาแห่งนี้ รับหลักการและร่างพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นฉบับที่พศ ร่างพระราชบัญญัติยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 8/2560 เรื่อง การขับเคลื่อนการปฏิรูปการบริหารงานส่วนบุคคล ส่วนท้องถิ่นลงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2560 แต่ร่างกฎหมายของเพื่อนสมาชิกอีก2ฉบับดังนี้ครับท่านประธานครับเป็นที่ทราบกันดีครับว่าประเทศเรานั้น เน้นย้ำและพยายามให้ความสำคัญกับเรื่องของการกระจายอำนาจมาโดยตลอดครับเรามีหลายหน่วยงานที่ทำเรื่องการกระจายอำนาจครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจ หรือสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ยังมีคณะกรรมาธิการ สามัญนะครับที่ทำรายงานให้คำปรึกษาหรือว่าแก้ไขปัญหาในส่วนของเรื่องของการกระจายอำนาจนะครับนั่นก็คือกรรมาธิการ กรรมาธิการการกระจายอำนาจนะครับแต่เราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าหน่วยงานที่คอยบริการประชาชนอย่างใกล้ชิดนะครับและดำเนินนโยบายสาธารณะเพื่อตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชน ในแต่ละท้องถิ่นแต่ละตำบลแต่ละจังหวัดคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดนั้นๆไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลต่างๆซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเหล่านี้ผู้บริหารนั้นมาจากฉันทามติของพี่น้องประชาชนมาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่นะครับท่านประธาน แต่ท่านประธานทราบหรือไม่ครับว่าการดำเนินงานต่างๆขององค์กรส่วนปกครองท้องถิ่นนั้นมีปัญหามากมายครับผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกในห้องประชุมแห่งนี้นั้นทราบดีครับเพราะว่าหลายท่านนั้นก็มาจากผู้บริหารท้องถิ่นหรือแม้แต่พี่น้องประชาชนนะครับก็ทราบปัญหาของท้องถิ่นดี จากการเข้าไปขอรับบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณของท้องถิ่นเรื่องภารกิจของท้องถิ่นเรื่องของไม่มีความคล่องตัวในการบริหารนโยบายตามที่หาเสียงไว้กับพี่น้องประชาชนรวมถึงเรื่องสำคัญครับก็คือเรื่องของบุคลากรนะครับเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนที่ผมได้ยินนะครับมาบ่อยครั้งเลยคือคนไม่พอต้องรอรอและต้องรอคิวไปก่อนนะครับซึ่งเป็นเสียงที่สอดคล้องกันกับฝ่ายผู้บริหารหรือผู้ปฏิบัติงานของท้องถิ่นนะครับที่บอกว่าบุคลากรไม่พอนะครับไม่เพียงพอกับภารกิจกับภาระงานที่เพิ่มมากขึ้นครับท่านประธานครับ ใช่ครับเรื่องบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นถือเป็นหนึ่งในหัวใจของการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นอย่างที่หลายๆท่านอย่างที่เรานะครับชอบพูดกันอยู่เสมอในเรื่องของคนงานงบครับ ท่านประธานครับวันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่พวกเราผู้แทนราษฎรนะครับที่ได้ไปรับฟังปัญหาของพี่น้องชาวท้องถิ่นและเห็นปัญหาร่วมกันนะครับในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรท้องถิ่นนะครับนำร่างพระราชบัญญัติทั้ง4ฉบับนะครับเข้าสภาแห่งนี้เพื่อให้สภาแห่งนี้รับหลักการนะครับ เหตุผลที่ผมสนับสนุนหลักการของกฎหมายทั้ง4ร่างนั้นนะครับประการแรกนะครับท่านประธานครับคำสั่งของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 8/2560 นะครับเรื่องการขับเคลื่อนการปฏิรูปการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น ลงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2560 นั้นเป็นบทบัญญัติที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้นะครับ มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก็มีบทบัญญัติ ที่ขัดกับหลักการของการกระจายอำนาจนะครับ ในเรื่องของการปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างชัดเจนนะครับประการที่2หลังจากที่คณะรัฐประหารนะครับคสช.ได้ออกคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับที่ 8/2560 เรื่องการขับเคลื่อนการปฏิรูปการบริหารงานส่วนบุคคลนะครับ เรื่องของท้องถิ่นเนี่ยลงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2560 แล้วนั้นเนี่ยแทนที่จะช่วยแก้ปัญหาครับท่านประธานแทนที่จะช่วยเรื่อง บุคลากรของท้องถิ่นไม่เพียงพอนะครับแต่กลับก่อให้เกิดปัญหาหนักกว่าเดิมครับท่านประธานครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่ต้องการบุคลากรที่จำเป็นสำหรับหน่วยงานนั้นไม่สามารถเปิดสอบไม่สามารถเปิดรับบุคลากรเองได้นะครับ ก็อย่างที่ว่าครับท่านประธานครับคณะรัฐประหารไม่ได้มาจากการเลือกตั้งจะเข้าใจองค์กรที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนได้อย่างไรครับสุดท้ายนะครับผมหวังว่าเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในสภาแห่งนี้นะครับจะรับหลักการของกฎหมายของร่างกฎหมายทั้ง4ฉบับนะครับเพราะถึงเวลาแล้วครับที่เราจะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ขับเคลื่อนนโยบาย โดยการเติมบุคลากรนะครับเพื่อตอบสนองพี่น้องประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับหลักการการกระจายอำนาจอย่างแท้จริงครับท่านประธานขอบคุณครับ